เอาล่ะมาถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องของปากท้องของพวกเรานิดนึงครับพี่อีทครับนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนตัวไป
ค่ะ
จะแตะ 38 บาทแล้วนะครับต่อดอลลาร์สหรัฐ หลายคนกลัวจะไปถึง 40
ข่าวนี้บาทแน่นอน
นะฮะ
นะครับ
ครับ
อันแรกเลยก็คือบาทคนนำเข้า
ใช่ นำเข้าฮะหนักเลย
ใช่ไหม เมื่อก่อนถ้าเราสั่งของมา1 ดอลลาร์
ครับ
เราใช้เงินประมาณ 32-33 บาท
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราต้องใช้เงิน38 บาท
ใช่ครับ
มันก็แปลว่าของแพงขึ้น
ถูกต้องของแพงขึ้น
น้ำมันก็เป็นสิ่งที่เรานำเข้า
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันแพงขึ้นเราต้องเข้าใจ เพราะค่าเงินบาทมันอ่อนลง
อ๋อ
นะ
เออแสดงว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะขยับอาจจะขยับขึ้นไปได้อีกน้ำมันในช่วงนี้
นอกจากนั้น ใช่ นอกจากนั้นคนที่เป็นหนี้ต่างประเทศก๊อปปี้ถ้าเกิดก๊อปปี้เป็นหนี้อยู่ล้านหนึ่ง
1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ
ก็แปลว่าก๊อปปี้ถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะเท่ากับเป็นหนี้33
ครับ
ล้าน
อ่า
แต่ถ้ามาถึงวันนี้ จากที่เป็นหนี้33 ล้านกลายเป็นหนี้38 ล้านนะ
เยอะมากเลยทีเดียวนะ
โอกาสขาดทุนมีไหม
มีฮะ
นี่คือข่าวที่บาทอย่างแน่นอนแต่เราก็ได้ยินว่า
อืม ครับ
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม
ก็พยายามจะดูแลเพื่อที่จะไม่ให้มันขึ้นไปถึง40 บาท
อือฮึ
แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่าเงินของไทยเราเนี่ยนะคะ
ครับ
เราไม่ใช่ที่สุดนะคะ ยังมีคนที่เขาเปลี่ยนแปลงรุนแรงกว่าเราอีกตั้งเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ
ยังมีอีก อ๋อครับครับ
แต่คนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีนะ
เนี่ยผมก็เลยจะถามว่ามันมีคนได้ประโยชน์ด้วยสำหรับค่าเงินที่มันไปขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
คนส่งออกไง
อาครับ
ถ้าเขาซื้อเรา1 ดอลลาร์เนี่ย
อืม
นะคะ
ครับ
เมื่อก่อนเราจะได้เงิน33 บาท
อืม
แต่ตอนนี้เราได้ 38 ใช่นะครับ
แล้วก็เพิ่มมา5 บาท ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ย
อือฮึ
ท่องเที่ยว
อาใช่ครับ
ก็ปี้นักท่องเที่ยวถ้าเกิดเขาเอาเงินมานะคะ
ครับ
1,000 เหรียญ
ครับ
เขาจะได้เงิน 33,000
ใช่ครับ
แต่วันนี้ถ้าเกิดเขามานะคะ1,000 เหรียญนะคะ
ครับ อืม
เขาจะได้
อืม
38,000 เพิ่มมาอีก 5,000 เนี่ยเขาเที่ยวได้อีกเยอะนะเขาซื้อของได้อีกเยอะนะ
เออใช่ๆ
เขาเลือกโรงแรมดีๆเขาเลือกกินอาหารดีๆได้นะ
มันก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยนะอันนี้นะ
มันก็คือ ทั้ง
ทั้ง
โดนบาท
ทั้งบวกและลบแหละครับ
แล้วก็ได้ช่อดอกไม้ไปพร้อมๆกันสำหรับเรื่องของค่าเงินบาทแต่อย่างไรก็ตามเราก็คงไม่ยินดีปรีดากับการที่ค่าเงินของเราอ่อนลงขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันต่างจาก33
อ๋อค่าเงิน ครับ อือฮึ
บาทมาเป็น38 บาทนี่มันต่างกันมาก
ครับ
คือถ้ามันอยู่33 บาทแล้วก็มีเศษไปเรื่อยๆ30 ตังค์50 ตังค์70 ตังค์แต่ไม่ขึ้นไปที่34เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พอเหมาะพอควรไม่ใช่มากจนเกินไปค่ะ
ครับ อืมนะฮะ